เฮ้ยไอ้หนุ่มเองอะแหละ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับใครที่ไม่กดติดตามวันนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาในฝันนะจ๊ะคนดีของพี่ เหลืองแน่กูวันนี้ มารุช็อปบริการรับฟาร์ม map ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits ชินโดไลฟ์ราคานี่โคตรถูกเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยสามารถมาอ่าน rate ราคากันได้ฮะลิงก์ใต้คลิปเด้อสวัสดีทุกท่านกันด้วยอยู่กับพี่เองนะ Note Channel เอาเลยฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่อีกครั้งนะฮะพี่โน้ตนะครับภายในวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ map อนิเมะนะฮะที่มีชื่อว่า Mob Psycho อ่านะครับเป็นอนิเมะที่พูดได้เลยว่านะครับพี่นั้นชอบมากๆเลยนะใครยังไม่เคยดูก็ไปดูซะนะเพราะว่ามันสนุกมากสำหรับ map นี้นะฮะมีชื่อว่า Psycho หนึ่งร้อย Infinity นะครับนี่เลยอ่าเป็น map เกี่ยวกับ Mob Psycho นะฮะที่ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับที่มีก็คือจะเป็น map เก่านะฮะที่เก่ากึกแบบไม่อัปเดตแล้วนะครับแต่ว่า map นี้เนี่ยกำลังเปิดนะครับแล้วก็คุณผู้ชมสามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับถ้าคุณผู้ชมมีตังค์อ่านะครับพี่ก็เลยซื้อมาแล้วนะครับไปกูไปเริ่มเกมดีกว่า เออมีหน้า customize นะครับไปเดี๋ยวไปแต่งตัวกันก่อนนะครับคุณผู้ชมฟึบอ่านี่นะครับและนี่คือหน้าแต่งตัวของเกมนะฮะโอ้โหหน้าตากู
หวัดดีฉันชื่อนูบนะ
ไปเดี๋ยวเราแต่งทรงผมกันก่อนนะครับคุณผู้ชมทรงผมที่ไม่เอาเป็นแบบไม่เอาตัวประกอบนะนี่แหละนะครับความไม่เป็นตัวประกอบทุเรศไม่กูจะเอาทรงนี้เออนี่เออนี่แหละทรงนี้นะครับถึงจะมีความเท่อ่าแล้วก็จะมีเฟลกนะฮะหน้าตาเดี๋ยวดูซิหน้าตากูเอาไงดีวะนี่เลย <laughs> หน้าตากูอย่างเท่เลยเฮ้ยมีชุดด้วยนะครับ ไหนดูชุดนี้ ชอบชอบชอบ อันนี้ชอบมากเอานี้ดีไหมไม่เอาทุเรศเกินไป กูรับไม่ได้ไม่เอาเยี่ยมโอเคตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับจะบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้นั้นกูเคยเล่นมาแล้วนะครับผู้พัฒนาเขาเคยแบบพากูมาเล่นเว้ยเออก็แบบเด็กเส้นเหรอครับแต่ว่าสิ่งที่แย่ที่สุดเลยก็คือเงินเก้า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 กูกับเพชรเก้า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 กูแล้วก็เลเวลตันของกูหายไปไหนวะคุณผู้ชมเห็นเมืองไหมเออคือเมืองมันก็ได้อยู่นะครับใช้ได้เลยสวยมากอยู่นะครับไปฟึบฟึบฟึบเดินเล่นตรงนี้มีวิญญาณด้วยนะฮะวิญญาณฮัลโหลฉันมาอยากเป็นมิตรนะเพื่อนอย่าทำเลยฉันเลยนะโอ้เขาเป็นมิตรด้วยโอ้ มิตรพ่อมึงดิเฮ้ยมึงด่าพ่อกูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกูโอเคตอนนี้คือเราสามารถรับ quest กับอาจารย์เลเกนได้นะครับนี่เลยเออรู้สึกว่าคราวที่แล้วที่พี่มาเล่นนะครับผู้พัฒนาเขาบอกว่าเวลาเราทำ quest ตรงนี้นะครับเราก็จะได้เจ้าสปินไปสุ่มพลังด้วยเนาะเออ <laughs> รู้สึกว่าเออจะมีระบบล็อกด้วยนะครับคลิกไปที่ศัตรูหนึ่งทีแล้วก็ล็อกเอา what the fuck combat อ๋อกูต้องกด combat ก่อน มาดิอือต่อยมามามึงเก่งแล้วใช่ไหมฮะเออนี่โอ้ว้าวเยี่ยมอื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 ม อืมกูลืมเปิดเสียงเกมแน่เลยฮึบนี่เออมาดิมาต่อยต่อยเอ้ย เควิญญาณกระจอกเนี่ยเหยียบแม่งเลยปิดเพลงฟึบโอเคเรียบร้อยฮะตอนนี้เราปิดเพลงแล้วนะครับมาต่อยอืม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 ไม่ต้องล็อกเป้าหรอกนะฮะล็อกเป้าแล้วกูรู้สึกแบบ มุมกล้องมันจะดูยุ่งยากไงไม่รู้นะเฮ้ยมันจะระเบิดตัวเองเหรอเอ้าทำไมมันติด stun เหรอวะ เออโอเครู้สึกว่าถ้าเราเนี่ยฮะตีมันไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะแบบมีติด stun ด้วยเว้ยฮึบนี่อืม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 ทีบอ๋ออ๋ออืมอืมอืมมาดิมาดิมา ฮึชฮึชาฮึนี่ตีตีเออเรียบร้อยนะครับติด stun ดิโง่เออ กระจอกเลเวลสามแล้วโอเคเยี่ยมโอเคเรามาสุ่มพลังกันนะครับกดไปที่เมนูนะครับนี่แล้วก็ไปที่ spin ฟบ มี spin ระดับ common อยู่เอ่ออยู่สาม spin ไป let's go ขอละเท่ๆเอาเท่ๆ What the fuck พลังอะไรวะกูไม่รู้อ่ะ Oh no ต้องเลเวลห้าเพื่อปลดล็อก skill แย่มากโอเคเรียบร้อยตอนนี้เลเวลห้าแล้วนะครับนี่เออมี skill แล้วมาดูอันนี้พลังจิตของใครวะว้าว โอ้ ว้าว ยิงเท่เลยของใครวะ ต้องเป็นของใครสักอย่างหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าช่างมันนี่ไงมาดิโอ้ยตาย ฮ่า นี่ว้าวโคตรเรียกว่า power อะโอเคครับคุณผู้ชมหลังจากที่กูไปหาข้อมูลมานะครับรู้สึกว่าจะเป็นพลังจิตไฟเว้ยเออนะครับ เท่อยู่เท่อยู่นะครับไปเดี๋ยวรับ quest ต่อ อาจารย์ขอ quest หน่อยนี่แน่แม่กูบอกเลยในเมื่อกูมีพลังนี้ พวกมึงมันก็แค่พวกกระจอกนี่แน่โอ้ย ดอกเดียวเท่านั้นดอกเดียวถึงกับหายเลยมามาดิดอกเดียวเท่านั้นไป up stat ดีกว่านี่ขนาดยังไม่ up stat นอเก่งขนาดนี้เลยนอกูเน้น power นะครับมาเออตอนนี้คือเอ้ยพลัง skill อยู่ที่สิบสองนะครับน่าจะดอกเดียวตายมั้งกูไม่รู้แต่ต้องลองดูฮึบ โฮชุบ โอ้ ไม่ได้แรงขึ้นเท่าไหร่เลยนี่หว่ากูนึกว่าจะแรงขึ้นอืมอืม เอ้ยกล่องสมบัติมาจากไหนวะเก็บดิโอ้อ๋อมีระบบเปิดกล่องสมบัติด้วยนะครับเราได้ สองร้อยเจ็ดสิบสาม coin แล้วก็เดี๋ยวเราสุ่มพลังใหม่กันดีกว่านะครับตอนนี้คือพลังเดิมกูเริ่มเบื่อแล้วไงเพราะว่าเลเวลกูมันใช้ได้แค่ skill เดียวเออได้พลังอะไรวะเนี่ยพลังเสียงนะฮะโอเคมันแปลว่าเสียงเว้ยต้องลองดูนะครับว่าเป็นยังไงไหนดูดิ เออ skill แรก ฮึบโอ้ what the fuck เฮ้ยเท่มากเลยนะครับพลังเสียงเอ้ยเท่เท่เท่ cool อยู่ไหนตะโกนใส่เออแม่สาวน้อยคนนี้สิโอ้โหนี่มันเรื่อง No Game No Life ป่าวะกูไม่รู้แต่ว่าขอตะโกนก่อนอ่า โอ้ยนี่ใส่เสียบางอ่านมาตะโกนใส่หน้าฉัน โอเคต่อมาเป็นพลังต่อไปนะครับไปไปกันต่อนะฮะเออจึ๊บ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  Esper มา ฮอปโอ้ Esper ไหนลองดู Esper เป็นไงวะ เฮ้บ skill แรก โอ้ยนี่มันพลังของม็อบเลยนี่เปล่าวะเอ้ยอย่างเท่เลยนะครับพลัง Esper กูต้องลองยิงกระสอบทรายก่อนเอ้ยกระสอบทรายขอ test หน่อยนะ ไอ้ โว้วทีเดียวทีเดียวก็ถึงกับแบบกระอักเลือดอืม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 โอ้ย เออ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมทัวร์ map กันดีกว่าเนาะ <laughs> ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับสำหรับระบบต่อสู้เฮ้ย ตรงนี้มี เอ็น พี ซี ด้วยนะครับอุ้ย เอ็น พี ซี ตัวนี้มันเท่จังวะ เฮ้ย เลือดห้าร้อยแต่กูว่าเราอย่าเข้าไปใกล้มันเลยดีกว่าเฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้กูกูกูว่า มึงห้าวนักใช่ไหมมึงห้าวนักใช่ไหมเมื่อกี้มึงมึง ไปไกลฟตีนไม่ไง ไปแล้วไปแล้วจ้า อุ้ย map สวยอยู่นะครับเนี่ยดูดิเออ map สวยอยู่นะครับโอ้โห น้ำตกนะฮะมีภูเขาอ่าแล้วก็ตรงนี้มีเจ้าเสาไฟฟ้านะฮะนี่เลยเออมันเรียกเสาไฟฟ้าเปล่าวะ <laughs> น่าจะใช่นะครับโอเคปีประมาณนี้นะครับ ใครอยากมาลองเล่นก็มาลองเล่นกันได้นะครับลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะเอ้ยโห เฮ้ย อะไรนะบล็อกบล็อก หมาแม่งร้องได้ด้วยเกมนี้นะครับมีความแปลกนะเออน่าเอาไปพัฒนา map ว่ะตามตามเอ้ยเราเจอเพื่อนนะครับเพื่อนเลเวลสิบแปดแล้วนะเพื่อนหวัดดีฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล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  <laughs> โจมตีเพื่อนไม่ได้เราน่าจะเลเวลต่ำเกินไปนะครับเราเลยโจมตีเขาไม่ได้เว้ยอืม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 ตีตีมาเอาโว้ เพื่อนนายมันเทพจังวะมากูบ้างเอา เอา ไปนู่นละมามาซื้อ spin นะฮะนี่ปุ๊บเออเรียบร้อยไปซื้ออันนึงไปเดี๋ยวเรามาสุ่ม spin กันต่อไป let's go ขอ rare นะขอ rare ไม่ขอเยอะหรอกฮึบ โอ้อ๋อ rare คือ esper นี่หว่าโอเค โอเคเข้าใจแล้วนะครับ rare คือระดับ esper เว้ยฮึบ โอเคเรียบร้อยตอนนี้กูได้ <laughs> อันโง่ๆอันเดิม <laughs> โอเคเกมนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบายใครมาเล่นก็มาเล่นได้ครับลิงก์ใต้คลิปด้วยราคาห้าสิบ Robux